คุณกำลังฟังเรื่องราวดีๆก่อนนอนจาก GodnightGoodnight ทาง CGNPodcast คุณผู้ฟังเคยได้ยินใช่ไหมครับ ที่พระคัมภีร์บอกว่ามีฤดูกาลสำหรับทุกสิ่งและมีวาระสำหรับเรื่องราวทุกอย่างภายใต้ฟ้าสวรรค์ มีวาระให้กำเนิดและวาระตาย มีวาระเพาะปลูกและวาระถอนสิ่งที่ปลูกทิ้ง มีวาระฆ่าและวาระรักษาให้หาย มีวาระรื้อทลายลงและวาระก่อสร้างขึ้น มีวาระร้องไห้และวาระหัวเราะ มีวาระไว้ทุกข์และวาระเต้นรำ มีวาระโยนหินทิ้งและวาระเก็บรวบรวมหิน มีวาระสวมกอดและวาระงดเว้นการสวมกอด มีวาระแสวงหาและวาระทำหาย มีวาระเก็บรักษาไว้และวาระโยนทิ้งไป มีวาระฉีกขาดและวาระเย็บ มีวาระนิ่งเงียบและวาระพูด มีวาระรักและวาระเกลียด มีวาระสงครามและวาระสันติ พระธรรมตอนนี้อยู่ในหนังสือปัญญาจารย์บทที่สามข้อที่หนึ่งถึงข้อที่แปดครับ คุณผู้ฟังครับ ถ้าพระเจ้าทรงกำหนดเวลาไว้สำหรับทุกสิ่งตามที่พระคัมภีร์บอก และพระวจนะของพระองค์เป็นความจริง นั่นก็แปลว่าพระองค์ก็ทรงมีเวลาสำหรับคุณด้วยเช่นกันครับ เวลาที่คุณจะค่อยๆเรียนรู้ มีประสบการณ์ และเติบโตขึ้น ได้รับความเข้าใจ ได้รับการเสริมสร้างเสริมกำลัง คุณไม่จำเป็นต้องพยายามกดดันตัวคุณเอง เพื่อที่จะทำให้บางอย่างในชีวิต เป็นไปหรือเปลี่ยนแปลงได้เร็วกว่า หรือแซงหน้าเวลาของพระเจ้าไปหรอกนะครับ แผนในการทำงานของพระเจ้าไม่เหมือนกับแผนของเรานะครับ ที่เราจะต้องคอยทำทุกอย่างให้เร็วขึ้น ที่เราจะต้องกดดันให้ตัวเองต้องพัฒนาขึ้นตลอดเวลา เพราะพระเจ้าทรงรู้แผนการอันดีเลิศที่พระองค์มีในชีวิตของเราครับ เป็นแผนเพื่อความหวังและอนาคตของเรา ไม่ใช่เพื่อทำร้ายเรา พระองค์ทรงมีเวลา มีวาระ มีฤดูกาลสำหรับเราแน่นอนครับ ถ้าคุณผู้ฟังได้ลองมองย้อนกลับไปยังวันวานที่ผ่านมาทั้งหมดในชีวิตของคุณ คุณจะได้เห็นทั้งบทเรียนที่คุณได้รับ และการพัฒนาในความสามารถบางอย่าง หรือของประทานบางอย่างที่ทรงมีอยู่ในชีวิตของคุณ พระพรมากมายที่พระองค์ได้ใส่ไว้ในชีวิตของคุณ เพื่อจะทรงใช้คุณให้สามารถถวายเกียรติพระองค์ได้ครับ ผมเลยอยากหนุนใจคุณว่า พระเจ้าไม่ได้ต้องการให้มีการเปลี่ยนแปลงอย่างฉับพลันในชีวิตของคุณหรอกนะครับ พระองค์คาดหวังให้คุณได้ค่อยๆเรียนรู้และรอคอยพระองค์ ไม่ต้องพยายามจดจ่อที่การพัฒนาความสามารถของคุณเองขนาดนั้น แต่จดจ่อที่การพัฒนาความสัมพันธ์สนิทกับพระองค์ครับ ที่ผ่านมาคุณทำได้ดีมากแล้วนะครับ ในการที่คุณวางใจและรอคอยเวลาของพระองค์ ขอให้คุณไม่ลดละความสม่ำเสมอ ในการแสวงหาและติดสนิทกับพระองค์ เพื่อคุณจะมีความมั่นใจและความวางใจที่เข้มแข็งขึ้น ในเวลาและฤดูกาลของพระองค์ที่มีในชีวิตคุณนะครับ และอย่าลืมแชร์เรื่องราวดีๆแบบนี้ออกไปถึงเพื่อนและพี่น้องของผู้ฟัง เพื่อเป็นพระพรและกำลังใจในชีวิตของพวกเขาด้วยนะครับ ขอพระเจ้าอวยพรครับ แล้วกลับมาพบเรื่องราวดีๆก่อนนอนจาก GodnightGoodnight ได้ใหม่ ทุกคืนวันจันทร์ถึงวันศุกร์ทาง CGNPodcast สำหรับคืนนี้ Good Night ครับ